ผมเห็นเกมนี้ครั้งแรกบน Steam ครับ ขณะที่ผมกำลังหาเกมเล่นอยู่ แล้วผมก็เจอเกมนี้เข้า เป็นเกมเหมือนกับว่าปลูกผักเลี้ยงสัตว์ แต่ว่ามีภาพสาวๆน่ารักครับเป็นจุดขาย ซึ่งล่อลวงคนมากมายให้เข้ามาเล่นครับ และผมเองก็ตกเป็นหนึ่งในผู้เคราะห์ร้ายครับที่ซื้อมา <laughs> สำหรับหลายๆคนแล้ว ถ้าหากพูดถึงเกมแนวปลูกผักทำฟาร์มเลี้ยงสัตว์ ก็คงต้องนึกถึงเกม Harvest Moon หรือไม่ก็เกม Stardew ที่เราจะต้องสร้างเนื้อสร้างตัวเก็บเงินจากการทำฟาร์มและไปจีบสาว และขอสาวแต่งงานให้ได้ในที่สุด ซึ่งเชื่อว่าหลายๆคนก็คงเคยเล่นเกมแนวนี้มาบ้างแล้วครับ และนี่ก็เป็นอีกเกมหนึ่งครับที่เราจะได้ปลูกผักเลี้ยงสัตว์ แต่ว่าเกมนี้ <laughs> มันไม่เหมือนเกมอื่น สวัสดีทุกคนครับ วันนี้เราอยู่กันกับเกม Twins of Pasture ก็อย่างที่กล่าวไปตอนช่วงต้นคลิปแล้วว่าเกมนี้เป็นเกมแนวทำฟาร์มเลี้ยงสัตว์ แต่ว่าเกมนี้มีบางอย่างที่พิเศษกว่าเกมอื่นๆที่เคยเล่นมาครับ จะเรียกว่าพิเศษหรือเปล่าก็ไม่รู้อะแต่มันไม่เหมือนเกมอื่นแล้วกัน เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะค่อยๆแนะนำเกมนี้ไปแล้วกันครับว่ามันมีอะไรอยู่กันแน่
わかってる、わかってるから睨まないで、姉さん。
เกมจะเริ่มในวันหนึ่งครับที่สาวๆทั้งสองคนตื่นขึ้นมา แล้วพบว่าพ่อแม่ของเขาหายตัวไป พร้อมกับทิ้งจดหมายไว้ฉบับหนึ่งครับ ที่เขียนว่า พ่อกับแม่จะไปผจญภัยครั้งใหญ่ละ พวกเราจะไปปีนภูเขาเอเวอเรสต์กันอาจจะไม่ได้กลับมาเป็นเดือนๆเลย พ่อแม่ทิ้งเงินไว้ให้ในกล่องแล้ว bye bye รักลูกๆนะจ๊ะ จะเห็นว่าในเกมก็มีเสียงพากย์ของตัวละครสาวๆด้วยนะครับ น่ารักฟุ้งฟิ้งมาก แล้วหลังจากนั้นสองสาวก็เถียงกันว่าพ่อแม่ไปไหนกันแน่ ภูเขาเอเวอเรสต์มันอยู่ไหนเนี่ยไม่รู้จักเลย ซึ่งแล้วสักพักละ เมื่อกี้คงตาฝาด แล้วการโต้เถียงเรื่องการหายตัวไปของพ่อแม่ของสองพี่น้องก็หยุดลงครับ เพราะว่าด้วยการที่จับนมครับ สองพี่น้องก็เลยตัดสินใจหาเงินที่พ่อแม่ทิ้งไว้ในบ้านครับ แล้วก็เจอเงินทั้งหมด 300,000 จี้ โอ้รวยเลยแบบนี้ คุณพี่สาวของเราคนหัวดำคือพี่สาวนะครับ ถึงแม้น้องสาวจะดูเติบโตกว่ามากก็ตาม พี่สาวของเราก็เลยบอกว่าเรามีตังค์ตั้ง 300,000 ละสบายแล้วแบบนี้ เดี๋ยวเราก็รอพ่อแม่กลับมาได้สบายๆเลย แค่นั่งๆนอนๆกินไปวันๆก็พอแล้วเนี่ย ไม่ต้องทำอะไรหรอก แต่แล้วเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นครับ เมื่อมีคนมาเคาะประตู และเมื่อเปิดประตูครับ สาวๆก็พบว่ามีผู้ชายคนหนึ่งบุกเข้ามาในบ้าน ผู้ชายที่ท่าทางไม่เป็นมิตรเท่าไหร่ บุกเข้ามาในบ้านที่มีเพียงแค่สองสาวอยู่กันตามลำพัง เดี๋ยว อย่าเพิ่งคิด ไปในทางอย่างนั้นนะ จริงๆผู้ชายคนนี้เนี่ยเป็นคนมาจากธนาคารครับ เขามาทวงหนี้ที่พ่อแม่เราติดไว้ ซึ่งถ้าไม่จ่ายหนี้ภายในวันนี้เนี่ย บ้านจะโดนยึด ด้วยความกลัวว่าบ้านจะโดนยึดสองสาวก็เลยเอาเงิน 300,000 ที่พ่อแม่ทิ้งไว้ให้จ่ายไปหมดเลย พึ่ง และกลายเป็นว่าสองสาวนี้ก็ไม่มีตังค์แล้ว แล้วพ่อแม่ก็จะไม่กลับมาอีกเดือนนึงด้วย อ้าว แล้วแบบนี้เอาอะไรกินนะเนี่ย แย่แล้ว และนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของเกมนี้ครับ ที่สองสาวจะต้องลงมือทำฟาร์มเลี้ยงสัตว์ ปลูกผักหาตังค์เลี้ยงครอบครัวเอาตัวรอดให้ได้ จนกว่าพ่อแม่ของเขาจะกลับมานั่นเองครับ และนั่นก็เป็นเรื่องราว story ของเกมครับ ต่อไปจะมาถึงวิธีเล่นบ้าง คือเกมนี้จะให้เราเล่นเป็นตัวละครสองสาว ก็คือพี่สาวแล้วก็น้องสาว โดยทั้งสองตัวละครจะแบ่งหน้าที่กันครับ พี่สาวหัวสีดำของเราก็จะทำหน้าที่เลี้ยงสัตว์ครับ ก็คือเจ้าวัวหนึ่งตัวที่พ่อแม่เหลือไว้ให้นะ คือลองสังเกตกราฟิก แม่งวัวตัวเป็นเหลี่ยม What the fuck ส่วนน้องสาวของเราก็จะทำหน้าที่เกี่ยวกับการปลูกผักดูแลผักอะไรอย่างนี้นะครับที่สวน ทั้งสองคนก็จะแบ่งแยกหน้าที่กันชัดเจน แล้ววันแรกในเกมก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีครับ ก็ไม่มีอะไรพิเศษนะ ก็เป็นเกมธรรมดาทั่วไปนี่นา ครับ ครับ ถ้าไม่นับฉากจับนมอะยัง คือจุดพีคมันอยู่หลังจากตอนนี้ครับ คือตอนนี้มันเพิ่ง intro เกมแนะนำเกมก่อน จุดพีคมันอยู่ต่อจากนี้ วันต่อมาครับ สองพี่น้องก็จะแบ่งหน้าที่กันอย่างชัดเจนเช่นเคย สองสาวของเราเนี่ย โดยผมจะขอเล่นเป็นคนพี่สาวก่อน เพราะว่าถ้าถามว่าสองตัวละครนี้ผมชอบตัวไหนกว่า ก็ตอบได้เลยว่าพี่สาวน่ารักกว่า <laughs> สำหรับผมนะ โอ้ยเขาก็รู้หมดดีว่าเราชอบแบบแบนๆ จริงๆเขาอาจจะรู้กันนานแล้วก็ได้ พี่สาวของเราครับได้รับมอบหมายงานสำคัญมากก็คือการดูแลเจ้าวัวตัวนี้ แต่ว่าปัญหาก็คือตอนนี้เนี่ยรั้วมันพังไม่มีประตูปิดครับ พี่สาวก็เลยกลัวว่าวัวจะหนีไป ดังนั้นแล้วภารกิจในวันนี้ก็คือการเก็บรวบรวมไม้ครับ เพื่อมาซ่อมรั้วให้ได้ ผมก็เลยต้องออกเดินทางครับ ตามหาไม้ทั่วราชอาณาจักร ประเด็นคือไอ้เกมนี้เนี่ยมันไม่เหมือนเกม Harvest Moon เนี่ยมันไม่มีขวานให้เราอ่ะ ผมไปตัดไม้ไม่ได้ ผมเลยต้องเดินเก็บไม้ตามทางไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บระหว่างทางก็เจอไม้บ้างครับ แล้วก็เข้าไปในเมืองไปหาซื้อไม้ ไม่มีร้านขายไม้เลย ขายขวานก็ไม่มีนะ คือเข้าไปในร้านขายอุปกรณ์อ่ะ ไม่มีขวานขาย เอ้า แล้วเราจะหาไม้มาจากไหนครับ คือผมเดินทั่วเมืองแล้วมันไม่มีไม้ให้ผมเก็บเลย แล้วผมก็เดินอยู่นานมากอ่ะ เดินไปเรื่อยๆ จนกระทั่งมันมีทางขึ้นเขาครับ ลองเดินขึ้นไปดู เข้าไปในป่าในเขา แล้วผมก็ได้เจอกับคุณลุงคนหนึ่ง คุณลุง คนนี้เลย คืออีลุงนี่เนี่ยตัวละครระดับตำนานเลยโคตรพีกอะ พอเดินผ่านลุงครับจะเกิดอีเวนต์ครับลุงจะแบบทักทายเราแบบไง ไง ไม่เอาเสียงไงดี ขอเวลาดัดเสียงหน่อย ไงแม่สาวน้อยเข้ามาในป่าแบบนี้คนเดียวนี่มันอันตรายนะ ซึ่งตัวละครของเราครับก็หันหลังให้เลยไม่คุยลุงนี่มันท่าทางไม่น่าไว้ใจเฮ้ยแต่ลุงนี่ก็เป็นช่างไม้นะ แย่แล้วสิเรากำลังหาไม้อยู่ด้วยทำไงดีอะ แล้วลุงมันก็เหมือนรู้อะเหมือนแบบรู้ดีมากอะเหมือนมีพลังจิตอะครับ ลุงก็พูดขึ้นมาว่า แม่สาวน้อย สนใจอยากจะได้ไม้ไหมล่ะ ลุงมีเต็มเลยเป็นไงหน้าบ้าน ลุงเนี่ยเป็นช่างไม้ในตำนาน <laughs> เดี๋ยวลุงแบ่งไม้ให้เอาไหมแม่สาวน้อยว่าไง ด้วยความใสๆครับเราสาวน้อยเราก็ดีใจโอ้โหคุณลุงใจดีจังเลยค่ะแล้วลุงมันก็สวนกลับมาว่า ไม่ลุงไม่ให้ฟรีๆหรอกนะ อะแต่หนูไม่มีตังค์อะค่ะลุงทำไงดีอะไม่เป็นไร ลุงไม่เอาตังค์ก็ได้แต่ว่าลุงขอดูกางเกงในของหนูได้หรือเปล่า What ใจเย็นๆครับสงบสติอารมณ์ครับนี่ก็เป็นเหตุการณ์ที่เรา พบเห็นได้ในเกม ไม่ใช่แหละ แต่ประเด็นคืออีเกมนี้เหมือนบังคับให้เราต้องไปถอดกางเกงในให้อีช่างไม้ดูอะเพราะว่ามันเดินทั้งเมืองแล้วไม่มีไม้เลยหาแทบไม่เจออะเพราะฉะนั้น สาวน้อยเราก็ต้องจำใจครับ แบบต้อง โอ้ เพื่อลุงอะเพื่อลุงเลยอะ ตายแล้วเกม เริ่มละเริ่มผมว่ามันเริ่มแปลกๆแล้วเกมมันเริ่มแปลกๆไป ประเด็นคืออีลุงนี่แบบ มันบอกว่ายังดูไม่ทันขอดูอีกรอบ โอ้ลุง เอา MVP ไปเลยไป อ่ะยอมลุงเข้าไปครับถอดให้ดูอีกรอบประเด็นคือลุงก็ให้ไม้มา15อันแล้วมันยังไม่พอ <laughs> อะไรคือยังไม่พอวะ ก็ต้องเดินเก็บไม้ต่อไป เจริญพรสะเทือนใจมากครับบอกตรงคือสะเทือนใจมากย้ายไปเล่นฝั่งน้องสาวทันทีเลย โอ้ภารกิจของน้องสาวเราง่ายมากครับแค่ไปซื้อปุ๋ยมาปลูกพืชอันนี้ดูง่ายกว่าเยอะเลยเพราะเรามีตังค์อยู่แล้ว ชิวๆ ปะ พอไปถึงร้านค้าครับเจ้าของร้านก็จะ ฮะ ไม่มีอะไรมั้ง หน้าตาก็น่าจะไว้ใจได้ เจ้าของร้านก็ใจดีมากครับบอกว่าจะยกปุ๋ยพิเศษให้กับเราด้วยโอ้โห คนให้ของมาก็ต้องรับครับรับไว้ด้วยความเต็มใจเดี๋ยว เดี๋ยว อะไรของลุงเนี่ย แม่สาวน้อย ถ้าอยากต้องการปุ๋ยอีกแล้วก็มาที่ร้านลุงอีกสิ อะไรวะ แล้วใครแม่งจะมาอีกวะ โอ้แต่เกมมันต้องบังคับให้มาอีกแน่ๆ สรุปอีเกมนี้แม่งไม่ใช่เกมปลูกผักที่อย่างที่ผมเข้าใจมันคือเกม ที่ตลกก็คือเราขายนมวัวกับแครอทได้มา200 บาท แล้วมันมีวิธีที่หาตังค์ได้มากกว่านั้นก็คือผมยอมรับว่าผมเล่นต่อไปอีกนิดนึงอะนิดนึงเพื่อจะดูว่ามันจะเป็นยังไงต่อไป ผมเดินกลับไปหาอีช่างไม้ในตำนานนะครับ ประเด็นคือเราขายกางเกงในให้มันได้ ใช่ครับฟังไม่ผิดครับ เราสามารถที่จะถอดกางเกงในและขายให้กับลุงช่างไม้คนนี้ได้ คือได้ตังค์มา 2,000 กับตอนแรกที่แบบทำงานแทบตาย ขายนมวัวขายแครอท ได้200ฮะ สรุปวิธีการหาตังค์ในเกมนี้คือ เดินเอากางเกงในมาขาย เร็วกว่ามาก จริงๆผมก็รู้ก่อนจะเล่นแล้วล่ะครับว่าเกมนี้มันมีฉาก service นู่นนี่นั่นแต่ไม่คิดว่ามันจะแบบ ขนาดนี้อ่ะจริงๆ ไม่รู้ว่าเล่นต่อไปจะเป็นยังไงนะครับ มีสาวหัวม่วงอีกคนด้วย ซึ่งยังไม่เจอเลย แต่เอาเป็นว่าสำหรับเกมนี้เราคงจบกันไว้ตรงนี้ครับ แม่งเป็นเกมปลูกผักที่ไม่ต้องปลูกผัก สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากครับ บ๊ายบาย จริงๆผมลองเอาตัวละครน้องสาวเดินไปหาช่างไม้ในตำนานด้วยนะครับ ช่างไม้บอกไม่เอาไม่ชอบนมใหญ่